สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Roblox กับ map Alone กันนะครับผมเย้วู้ฮู้ว้าวโอเคครับผมทุกคนก็ดูหน้าตาตัวเกมเนี่ยก็แปลกดีครับผมจริงๆก่อนเข้ามามันเห็นมันเป็นเหมือนตัวปีศาจอะไรสักอย่างหนึ่งครับผมที่มีตาเดียวด้วยอ่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูครับผมมันจะเป็นยังไงครับผมไปจัดดีครับผมว่าไงหรือ Alone หรือเองชื่อ Alone หรือยังไงเอาละครับผมตอนนี้พี่มาอยู่ในเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นรถเหรอขึ้นรถเหรอคือยังไงอ่ะมันมีขึ้นรถคนเดียวไหมเดี๋ยวพี่ไปคนเดียวก่อนแล้วกันเนาะเฮ้ยโคตรเท่ทุกคนดูดิ <laughs> เอาละครับผม present Alone ให้เสียงภาษาไทยโดยปาล์มมี่นะจ๊ะ <laughs> อะไรอะไรคือ flashlight random ของสุ่มยาไม่เอาไม่ใช้ทำไม What โทรศัพท์ดังเอ้ยคนกำลังนอนอยู่โทรมาทำไมเนี่ย
Hello, kid.
เออ
You might not know me, but my name is Bill, and I'm the watchman of this mansion.
อ่ะ
Listen to me carefully, kid. You'll have to turn on the generator soon. That's in the basement.
เฮ้ย เขา บอกชื่อตัวเองอะผมเดี๋ยวเขา
Stay quiet, Stacy. The mansion will be losing its power.
เขาบอกให้ไป turn on generator
You do not want to be in the dark, all alone.
เครื่อง ปั่นไฟเหรอ เอาหมดแต่บ่นฟังไม่รู้เรื่องเลยทีนี้ <laughs> มีเสียงเด็กแทรกเข้ามาด้วยครับผมทุกคนอะไรซ่อนในตู้ก็ไม่ได้วิ่งได้อ๋อวิ่งได้ครับผมมีหลอด stamina วิ่งเดี๋ยวเมื่อกี้ก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ฟังเขาอะไรคือยังไงอะเราต้องหาพลังงานเหรอหรือยังไงเดี๋ยวนะทำไมไม่ฟังเขาล่ะปะพี่ผ่ายแล้วฟังไม่ออกก็น่าจะฟังทั้งนิดช็อกโกแลตเหมือนนี้เรากินได้ใช่ไหมเหมือนมันจะเพิ่มเลือดใช่ไหมครับผมประมาณนั้นเนาะโอเคพอเข้าใจละโอ้ยไฟฉายโอเคเราเก็บฐานกระป๋องแล้วครับผมตอนนี้แล้วคือยังไงมีฮิวมีอะไรโอเคเราไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะครับผมเรามาคนเดียวว้ายเราจะไปกลัวทำไมเราจะไปกลัวทำไมมาดิมาดิฟุบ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 มาดิคือมันมี save หลอดละตะตัวว่าแล้วไงเฮ้ยแต่ทำไมเสียงมันดังอย่างวัดเสียงเกม <laughs> นี่ขนาดลดแล้วนะพี่ว่ามี save หลอด stamina มันน่าจะมีอะไรแน่เลยวะใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรมั้งตายก่อนตุยก่อน ต้องใช้ค้อนนะผมเขาบอกนะใช้ค้อนในการงัดเราต้องหาค้อนเหรอ I need fire a hammer โอเคหาค้อนใช่ไหม จริงๆไม่อยากจะฟาร์มของเลยว่ะลีลาว่ะเอาจริงๆนะขึ้นข้างบนก่อน หลอนได้อยู่ครับผมก็พอหลอนนะฮะแต่ก็ไม่มีไร easy <laughs> หุย jump scare เอ้านี่ไงค้อนเอ้า เดี๋ยวใครดับไฟ ใครดับไฟตู้ จำเป็นต้องกลัวไหม จำเป็นต้องกลัวไหม แต่มันมืดนะ ปามี่ อะไรอ่ะ อ๋อ generator เครื่องปั่นไฟเหรอ พี่ว่าต้องมีตุงเช่เอาดิ กด E ค้างไว้ อะไรอ่ะต้องมีแก๊สแก๊สแทง โถ่เอ้ยต้องใช้แก๊ส แล้วไม่ให้ลงมาทำไมเนี่ย ไม่ให้ไปให้มันจบก่อนวะมันออกแนวหลอนๆนะจริงๆแล้วอะ พี่ว่าต้องมีตัวอะไรไล่เราควรจะ save stamina ไว้ไหมถูกปะ ช็อกโกแลตมาก็ไม่ได้มีตลอด อ๋อ control นั่ง อันนี้เหมือนห้องพิธีกรรมครับผม ว้าย อะไรวะ What โอ้โห มาจากทางไหนมาจากทางไหนก่อนข้างหลังข้างหน้าหรือยังไงอยู่ได้โอ้ยค้อนอยู่นี่ ตูก็หาไปเถอะค้อนอยู่ไหน โอ้โห เราก็มาแล้วนะรอบหนึ่งแต่ไม่เจอ มันจะไม่ออกมาเลยใช่ไหม มันจะรอให้เรา ทุบประตูก่อนใช่ไหม ขอทุบก่อนนะเพื่อน มืดมาก <laughs> โอเค เราเจอแล้วนะผมเครื่อง generator ต้องหาแก๊สครับผมตอนนี้พี่กำลังงงกับเกมมากเลย คือเข้าใจแหละมันให้ขาของหาอะไรอะแต่ผีมันจะโผล่มาทางไหนอะ มันจะมาแบบบอกไหม ขอเงียบก่อนนะผมใช้สมาธินะ ตอนแรกพี่เข้าไปในนี้คือโดนเลย เหมือนได้ยินเสียงมันมืดจังวะ <laughs> ทำไมมันมืดจังวะ โคตรหลอนน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่เจอมันแล้วพี่เจอมันแล้วเห็นมันไหม น่ะมันคานอยู่ครับผม น่ะไอตัวนั้นอะใช่ปะ แล้วไฟฉายตู้จะหมดแล้วด้วย แล้วตอนนี้คือเราต้องหาแก๊สให้เจอ แล้วมันมาแล้ว แล้วมันเดินมาหาพี่แล้ว <laughs> วู้เสียวเว้ย มันเห็นพี่ไหมวะ ไอตัวเนี้ยเหรอที่จับ รู้สึกมันจะตัวใหญ่กว่านี้นะ มันมืดมากครับผมทุกคน เฮ้ยนี่ไง ได้แล้ว แอบได้ไหมวะ ถ้ามันมาจะทำไงอะ วิ่งดิ รออะไร วิ่งดิ โอเค เราได้แก๊สแล้วครับผม <laughs> วู้ปากสั่นว่ะจออาจจะมืดหน่อยนะฮะผม เพราะพี่กลัวเปิดไฟฉายแล้วมันจะเห็นไง ฟึบเราโยกนี่ โยกนี่มุดนี่ได้นะจริงๆแล้วอะ หรือไปนี่ได้เลยครับผม ทางออก อยู่ไหนวะตัวยิ่งจำทางไม่เก่งอยู่ โอเคเราเอาน้ำมันเติมครับผมใช่ไหม จังหวะเติมเนี่ยมันจะมาไหมคิดว่า ด้านหลังไม่รู้ครับผมเติมไปก่อนโอ้ เอาชิบหายละ ไฟมาแล้วครับผมทุกคนวู้ฮู้ โอ้โห โอ้โหฟ้าว เดี๋ยว แล้วทำไมเรากลับมาที่นี่อ่ะ มีเสียง เดี๋ยวนะ ทำไมเรากลับมาห้องนอนน่ะ ตู้แอบได้ไหม มันจะต้องมีซัมติง มีบางสิ่งบางอย่าง มันใช่เหรอวะทุกคนคิดดูดิอยู่ดีๆมันวาร์ปกลับมาที่เดิมมัน มันจะไม่มีอะไรเลยเหรอ คือตอนนี้เราสามารถปลดไอตัว generator ได้แล้วครับผมเดี๋ยวเราโยกไปดูข้างบนหรือมันให้เราลงไปอีกใช่ไหม พี่ว่ามันให้ไปว่ะ แล้วมาดังอะไรตรงนี้ ตัวว่าแล้วไง ไอ้นั่นมัน
Hello, Champ. My name is Ryan, and I'm kinda new to the Watchman job, as the previous Watchman Bill went missing. Uh, also, Champ, could you help me out? You see, I've lost my family heirloom in the observatory room.
เฮ้ยห้องนี้เปิดทุก คน
Would you mind collecting it for me?
ห้องนี้เปิด
I'll owe you a favor if you do.
ตัว ตัวฟังไม่ค่อยออกฉันต้องการหา amulet อะไรเพชรเหรอพลอยเหรอ จะเจออะไรไหม พี่ว่ามีมีแน่นอน กินก่อน มีประเด็นแน่นอนครับผม สุกใต้โต๊ะไม่ได้ด้วย พี่ว่ามีประเด็น ให้วิ่ง ขาไปขากลับ หรือเปล่าหรือเราคิดไปเอง มันอาจจะวางเวงเพื่อคิดไปเองก็ได้ครับผมอ่ะ ซ้ายดีขวาดีอ่ะซ้ายอ่ะซ้ายอยู่ฝั่งนี้ป่ะพี่ขวาฝั่งนี้หล่นแล้วไง โหโหมีเงินให้เก็บเหมือนจะใจชื้นช็อกโกแลตบาร์เพื่อนเออ ไม่ได้อีก เราจะไปทางไหนขวาร้ายซ้ายดีโอเคครับผม นี่มันไข่อะไรอ่ะ เราควรจะเปิดเก๊ะเพื่อหาของ ที่จะใช้สู้รบกับเจ้าปีศาจร้าย ทำไมวะทำไมเราไม่เห็นรู้เนื้อเรื่องอะไรเลยวะ เรามาแบบงงๆ <laughs> แบบอื่นๆด้วย เฮ้ยมีตู้อ่ะทุกคน มีตู้แสดงว่ามีซัมติงครับผม เอาละมีผีแน่นอน แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอเดินช้าๆอย่างชัดๆ พี่ว่ามี นี่ไง เอาละ เอา มันดังอยู่ไหนวะ เราได้สร้อยแล้ว โทรศัพท์อยู่ไหนวะเสียงใกล้มาก ไอ้เพื่อน เอ็งโทรไม่ดูจังหวะเลยนะ ตูพร้อมจะวิ่งทุกสถานการณ์ เสียงโทรศัพท์มันใกล้เข้ามาทุกที ทุกที เอาซีน่า เพื่อนแถวนี้มันแถวนี้มันไม่มีตู้นะเว้ยเพื่อน เพื่อน ตูขอร้องเถอะ แถวนี้มันไม่มีตู้นะเว้ย ไหนวะ อะไรวะเนี่ยตรงมาจนสุดทางแล้วนะเว้ย มันอยู่ไหนวะ โอ้โห หาโทรศัพท์ไม่เจอครับผม มาทั่วแล้วนะ เฮ้ย เจอแล้วทุกคน งานมาแล้ว โอ้โห งานมาหาตูแล้ว ถ้ารับโทรศัพท์มีมีประเด็นแน่นอนครับผม อย่าเปิดเก๊ะอย่าเปิดเก๊ะเอาเก๊ะเออเอาเก๊ะที่มีช็อกโกแลต ในที่สุดอโลน ฉันก็มาเจอนายโทรศัพท์เสียงมันอยู่แถวนี้อ่ะ หรือมันให้เตรียมวิ่งเลย ชิบหายละ สภาพงี้วิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ถ้ารับปั๊บ
Hey, Dad, it's me, Stacy. Can you please come
ว่าแล้วไง ตัวว่าแล้วไง อะไรวะ อะไรวะ ตูเตรียมวิ่งอยู่ โอ้โห to be continue โอ้โหแม่มือตูก็เตรียมวิ่งอย่างดีเลยโอ้โห แล้วคือเราเก็บของเราเก็บของมาตั้งเยอะ โอ้โหดึงหมื่นไลค์เมื่อไหร่นะผม part สองมาเน่แล้วเราเก็บของมาเพื่ออะไรวะแล้วเราแบบ save save energy save energy ในการวิ่งมาเพื่ออะไรวะถามจริงไม่ให้บ่นไม่ได้เลยครับผมความรู้สึกหลังเกมนะ เอาจริงๆนะตรงเขาวงกตอะถ้าเราไม่รู้อะไรมาอย่างเงี้ยแล้วไปตรงเขาวงกตอะพี่ save energy มาเยอะเว้ยพี่ไม่กล้าใช้ช็อกโกแลตไม่กล้าอะไรมากเพราะกลัวว่าจะได้จังหวะวิ่งแล้วมันไม่ได้วิ่งไงเออกลัวว่าแบบช็อกโกแลตหมด stamina หมดอะไรอย่างนี้ตูก็ save ตัวเองมาอย่างดีโอ้โหทำกับตูแบบนี้ได้ยังไงเพื่อนโอเคครับผมยังไงก็รอ chapter สองใช่ไหม part สองครับผมอย่างที่เขาบอกนะถ้ามีคนกดไลค์เขาถึง หนึ่งหมื่น ไลค์นะผมก็เดี๋ยวเจอกันครับผมทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ เจอกันใหม่ครับผมเป็นเกมที่หลอนมาก จิตตกเลยครับผมเรียกว่าถ้าเล่นคนเดียวจิตตกเลยจริงๆ